สวัสดีนะครับ คลิปที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของตัว grammar ใช่ไหมครับ ของ สาม ข้อนี้ วันนี้ครับเราจะกลับมาพูดถึงในส่วนของ vocabulary หรือว่าคำศัพท์บ้างนะครับ ประโยค สาม ประโยคนี้เนาะมีจุดผิดที่เราคุยกันไปแล้วในวิดีโอก่อนหน้านะครับดังนั้นผมจะไม่ ย้อนกลับไปอีกรอบเนาะวิดีโอคลิปนี้จะเน้นเฉพาะตัวคำศัพท์นะครับ เวลาเราอ่านภาษาอังกฤษครับ เราต้องพยายามสังเกตศัพท์เยอะๆ เราจะได้สามารถเอาไปเขียนได้นะครับ อนอกจากจริงๆ เวลาท่องศัพท์ครับ เราไม่ได้ต้องการเฉพาะแค่อ่านออกเนอะเราต้องการที่จะสามารถท่องศัพท์เพื่อเอาไปเขียนได้ แล้วศัพท์ที่เราจะพูดในวิดีโอเนี่ยครับอยากจะบอกว่าเป็นศัพท์ที่ค่อนข้างเป็นวิชาการนะครับ ไม่ใช่ศัพท์ที่ เป็นภาษาพูดสักเท่าไหร่ แต่ถามว่าเอาไปใช้พูดได้ไหมใช้ได้นะครับ แต่ว่าขอจะเน้นไปทางด้านวิชาการนิดหนึ่งนะครับ ดูอย่างประโยคที่หนึ่งครับ The growing international business demand a new language อ่ะคำที่น่าสนใจตรงนี้ครับ เราดูคำว่า growing ก่อนเนาะ growing แปลว่ามันกำลังเติบโตใช่ไหมธุรกิจกำลังเติบโตครับ เราสามารถเวลาเราพูดถึงธุรกิจที่เติบโตนะครับ เราสามารถใช้คำว่า thriving ก็ได้ นะครับ ตัวนี้ แปลว่าธุรกิจ กำลังเติบโตนะครับ thriving international business อย่างนี้ก็ได้ หรือเราอาจจะบอกว่า uh, business our business is thriving อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะ พูดถึงคำว่า business อะครับ มันเลี่ยงไม่ได้ที่เราควรจะต้องรู้คำนี้ไปด้วย คำว่า competition นะครับ การแข่งขันเป็นคำนาม competition ตัวที่ใช้กับ adjective ที่สามารถอธิบายคำว่า competition ได้นะครับ เช่นเราอาจจะบอกว่า อ่ามันเป็น high competition คือมีการแข่งขันสูงนะครับ หรือว่าเราอาจจะใช้คำว่าอ่า fierce ก็ได้นะครับ fierce competition อันนี้ก็แปลว่ามีการแข่งขันสูงเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเราต้องการบอกว่าโอ้การแข่งขันสูงที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ เราสามารถอาจจะเขียนได้ว่าอ่า increasing อ่ามันไม่พอเนาะขอขยับนิดนึงนะครับ อ่าเราจะเขียนว่า increasingly fierce competition อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ย้อนกลับมาคำว่า business นิดนึงครับ มี verb ตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ใช้กับคำว่า business นะครับ เราสามารถใช้คำว่า อ่า generate ก็ได้ generate แปลว่าสร้างเนาะ อ่ Generate อาจจะบอกว่า generate more business ก็คือสร้างธุรกิจเพิ่มขึ้นนะครับ generate เนาะเราสามารถใช้คำว่า generate ได้ ในข้อหนึ่งเนี่ยครับมีคำหนึ่งที่น่าสนใจคือคำว่า demand demand ที่เราคุยกันพูดถึงตอนที่เราคุยกันเรื่อง grammar เนาะ demand เราก็เกริ่นๆว่า demand แปลว่าต้องการใช่ไหมครับเนาะ ตรงนี้ประโยคนี้ครับเราสามารถใช้คำว่า require ก็ได้อ่าแปลว่าต้องการ ธุรกิจที่กำลังเติบโตระดับนานาชาติเนี่ยต้องการภาษาใหม่เนาะคืออาจจะเป็นลักษณะของว่าเราต้องเรียนรู้ภาษาใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ก็ได้นะครับดังนั้นเวลาท่องศัพท์สังเกตนะครับเราท่องเป็นกลุ่มเราท่องเป็นเซตแล้วมันจะจำได้ง่ายแล้วก็เอาไปใช้เขียนได้นะครับ อ่าทีนี้มาดูข้อสองครับจริงๆข้อสองศัพท์ที่เป็น synonym อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามีศัพท์ที่มันอยู่ในธีมเดียวกันที่น่าสนใจเนาะอ่าผมขอพูดคำว่า dead ก่อนละกัน dead ปกติอย่างที่เรารู้อยู่แล้วเนาะแปลว่าตายแต่แล้วถ้าเราพูดถึงวัฒนธรรมครับเราอาจจะใช้คำว่า disappear ก็ได้คือวัฒนธรรมมันหายไปเลือนหายไปเนาะ disappear นะครับ อ่า อีกตัวหนึ่งที่มีความหมายคล้ายๆกับคำว่า disappear เนาะคือคำว่า vanish ครับ อ่า vanish ก็แปลว่าหายไปอาจจะคล้ายกับผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งในเมืองไทยที่เรารู้จักนะครับ vanish เนาะอ่า vanish แปลว่าหายไปเหมือนกันอ่า คราวนี้มาพูดถึงคำว่า culture ครับ culture แปลว่าวัฒนธรรมนะครับ แต่โจทย์เวลาหรือว่าเราต้องการถ้าเราต้องการพูดเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับมันมีคำที่มันน่าสนใจเนี่ยคือคำว่า tradition นะครับ อ่า tradition โดยคำว่า tradition เนี่ยครับมันแปลว่าธรรมเนียมเนาะวิธีการท่องก็คือ T คล้ายๆกับ ธงของเราธรรมเนียมใช่ไหมครับ adjective ที่ใช้กับว่ากับคำว่า tradition ได้นะครับเราอาจจะใช้คำว่าอ่า long standing ก็คือยืนมานานเนาะ ดังนั้นคำว่า long standing tradition ก็คือมันมีมายาวนานนะครับหรือเราอาจจะใช้คำว่า old age ก็คือมีอายุยืนยาวเป็นธรรมเนียมที่มันมีมายาวนานแล้วนะครับ คำที่คล้ายๆกับคำว่า tradition ที่เราอาจจะเจอกันก็คือคำว่า custom อ่า custom แปลว่าประเพณีนะครับ อีกตัวหนึ่งที่อยากจะให้รู้ครับคำว่า norm norm ตัวนี้ครับแปลว่าบรรทัดฐานเนาะ norm แปลว่าบรรทัดฐาน อ่ะ อีกคำหนึ่งครับคือคำว่า a way of life อ่า a way of life life ตรงนี้เป็นคำนามนับไม่ได้เนอะจะเปลี่ยนเป็น L I V E ไม่ได้นะครับเนอะ a way of life แปลว่าคือวิถีชีวิตความเชื่อที่เราใช้ชีวิตกันอยู่ในสังคมอะครับเราเรียกว่า a way of life ดังนั้น culture tradition custom norm a way of life เป็นคำที่อยู่ในธีมเดียวกันนะครับเวลาเราพูดถึงเรื่องของพวกวัฒนธรรม คราวนี้มาดูข้อ สาม ครับ ข้อ สาม คำนี้สำคัญและน่าสนใจมากครับ play a significant role in แปลว่ามีบทบาทสำคัญนะครับ มีบทบาทสำคัญ คำนี้ครับ เราอาจจะไม่ใช้คำว่า significant ก็ได้ เราอาจจะใช้คำว่า important เข้ามาแทนก็ได้ an important role in หรืออาจจะใช้คำว่า essential นะครับ มีบทบาทสำคัญนะครับ หรืออาจใช้คำว่า crucial ก็ได้ใช้คำว่า central ก็ได้ central role in playing a significant role in important role in essential role in crucial central role in นะครับ เวลาท่องกลุ่มคำนี้ต้องท่องทั้งหมด ใช้คำว่า play อย่าลืม a นะครับ แล้วก็อย่าลืมคำว่าสำคัญ อย่าลืมคำว่า role บทบาท และตามด้วย in เสมอจะมาใช้ on ใช้ to ไม่ได้นะครับ แล้วถัดมาให้ตามด้วยคำนามครับนะแต่พูดอย่างนี้ปุ๊บต้องอชวนให้ระวังนิดนึง ระหว่างคำว่า significant กับ important หลายคนมักจะใช้เรียกว่าสลับกัน แล้วคิดว่าความหมายมันเหมือนกัน จริง ๆ มันจะต่างกันนะครับคำว่า significant เนี้ยมันจะให้ความรู้สึกของอ่าเป็นสิ่งที่สำคัญแบบมีนัยยะสำคัญ หรือถ้าพูดถึงทั่ว ๆ ไปอาจจะหมายถึงว่ามันมีความสำคัญต่อมนุษยชาติระดับนั้นเลย เช่น การที่เราไปเหยียบบนดวงจันทร์ได้เป็นครั้งแรกอย่างเงี้ยครับเป็น significant หรือว่าการที่เราค้นพบวัคซีนป้องกันโรคโควิดอย่างเงี้ยครับถือว่าเป็น significant discovery แต่ถ้า important เนี่ยเป็นลักษณะของความสำคัญทั่วๆไป เช่น บุคคลนี้เป็นบุคคลสำคัญ important person นะครับ ดังนั้น สอง ตัวนี้แตกต่างกันนะครับ แต่ในกลุ่มคำนี้ play an important role a significant role ตรงนี้สามารถใช้แทนกันได้นะครับสำหรับกลุ่มคำนี้ ดังนั้นอันนี้ครับเป็นคำที่สามข้ออย่างเงี้ยถ้าเราเจาะลึกจริงๆ เราสามารถได้ศัพท์เยอะมาก แล้วก็เอาไปทั้งใช้ในการอ่านได้ และที่สำคัญนะครับ โดยเฉพาะในการเขียนได้